เจ็บปากมาแดงแท้ปาก
แดงเลยเนาะ <laughs> อยู่เอากูจิได้พี่แล้วอันนั้นไปเลย นี่มนต์ตามเมื่อกี้นี่ตาไปว่า
มันหยังหนีบ หนีบหยัง
อันเพื่ออันนี้ปะนั่งพ้นตานะผู้ที่พ้นตางอนนะปันเฮาปัดนีบแหงปัดไปนีบ
หนีบหนีบหนังเพิ่นบ่
เออนีบเนื้อเพิ่นไปนำ
กำลังเสริมสวยครับทุกคน สาว ๆ เสริมสวย
แต่ปล่อยให้ฉัน
เบิ่งพู้นน่ะ
ไปเอาเรื่องเขาไปเอานั่นเถอะไป
โอ้ยงามกว่าเก้าอีก
งาม งาม งามกว่าเก่าอีกซั้นบ่ อย่าฟ้าวเปิด เด้อ ลูกพี่
ป้าเป็นนางเอกเลย
นางเอกหยังเอ่ย
<laughs> นางเอกนางไร
เอ้า สิไปไส สิฟ้าวไปไส ไปแล้ว เอามานั่งตั่วแหม
ไปนั่ง ไปนั่งเด้อ สวยๆ
แม่นแม่นครับ
เนื้อ เป็นมาบี้ผักปันปากเออแบบนั้นนะ
ปั้นแบบ ปั้นแบบคักคักโลดเด้อเฮ้ย
อุ้ยไทยจะเห่า
สวัสดีครับผม บ่าวอินดี้ สวัสดี ไลฟ์สดเล่นไลฟ์สดเล่นเป็นเพียง
เว้ย ไหลชุดวะนี่
อืม เอามานั่งพี้ มันบ่ถูกตัวดอก
เออข้างคนเพื่อนนะ
เห็นแล้วปะ
ไลฟ์สดเล่นบ่มีเวียกแล้วก็สิถ่ายคลิปนี่เด้
หาดำอยู่ ตาย เนี่ย
โอ้ย
อัน อันนี้ติ่งบ่ได้เดะ ติ่งนี่หิวโลดเดะนี่ กำมาแล้วในมือนี่ ติ่งแล้วหิวโลดครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุก ๆ คนเด้อครับ บ่ได้ไปไสมื้อนี้ยามกลางวัน
สวัสดีจ้า
ก็เลยมานั่ง
น้องดิน
นั่งเล่นนั่งหัว
แต่งหน้าดิน
จักหน่อยก็สิหาหมากโม่งมากินครับ ครับผม
เรียบร้อย ปัดหน้าให้ชมพู่อังตังเลยเนาะ
ยังบ่ได้ไปไส
แมนบอกชิ้นนี่แมนบอกชิ้น
ป๊าดบัดคาระมาปัดคักงามแท้ เบิ่งสีปากน่ะ สีปากมาเบิ่งดู <laughs>
แล้วแล้ว
นั่นแหละ
แล้วเออแล้วแล้ว
ยังบ่ได้ไปเลาะไสเลยครับผมยังบ่ได้ไปเลาะไสเลยเด้อ
แล้วแล้ว ปัดเลยดีเป็นกล้องนะงามเลย
น้องหม่อนมาหลังสงกรานต์ครับผม บ่าวอินดี้ครับ
เรียบร้อยสวย สวยไหม
เอาแล้วล่ะติน่ะ
เออเดิมเลย
เอ้า
เดิมแต่ถอดสีตาซื่อ
แม่นซั้นบ่ ตัวลองอันนั้น
หน้าหน้าของสีไหลปีเลย
อ่าเวลาตัว เวลาตัว อั่น แต่งหน้าแล้วตัวคิดมีความรู้สึกเป็นจั่งใด งามกว่าเก่า
กีฬากากล้อง
เอานี่เอา เอา เป็นจั่งใด เอา
เดี๋ยวอยู่มาตามมาไหม
บ่อยากเบิ่งตัวเอง
มันงามโพด
เออ ก็ถือเอา ถือเอา
เบอร์
งามเกินบ่
โพยง
บ่ยอม พอดีแหล้ว
ว้ายปันอันนี้ มันว่างาม
ปานเปียงโอ๊ยปานเปียง
เบิ่งละอันนี้นะ
บ่งามจั่งใดก็งามปานนี้แหละ
บ่งาม
ยังว่าบ่งาม ครับ พาน้องๆไปเล่นสงกรานต์มื้อนี้ไปอยู่บ่เล่นสงกรานต์ ไปจักโมง
ใบแก้มบ่ไทย
ฮะ ไปจักโมง เพิ่นสิไปบายแก้มบ่าวไทยได้นี่นะ อยากไปบายแก้มบ่าวไทยว่าซั่น เมื่อคืนนี่ได้บายอยู่บ่แก้มบ่าวไทยน่ะ
เออ
ได้บายหลายคนอยู่ นับบ่ถูพู้นแหล้วเนาะ <laughs> ไปบายแก้มบ่าวไทยนับบ่คู่พู้นแหละ
ไลฟ์สดทางไหน TikTok หรือ YouTube
YouTube ไลฟ์ทบทาง YouTube นะครับ ครับ น่ารักมาก เมื่อวานนี้เราพาเพิ่นไปเล่นน้ำอยู่ อืม ใกล้ๆกับสรรพากรครับเมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็น่าสิเลาะเล่นไปเรื่อยๆครับมื้อนี้ครับทุกคน ไกลได้ไหม มื้อนี้งามกว่าเก่าว่าซั่น งามคือนางเอกว่าซั่น นางเอกหนังบ่เฮ้ย เอ้า ใช่ครับ พี่ตุ๊กครับ เพิ่นบอกว่าโตน่ะยิ้มหวาน
อืม
ยิ้มหวานยิ้มสวย ครับผม <chuckles> ผมสารระวังเด้อไปจับแก้มบ่าวไทยระวังบ่าวไทยไปบ่าวไปลาวเด้อว่าซั่น
อืม
<chuckles> ยังครับ บ้านอาดอนนี่เพิ่งมาแต่น้องพลอยครับผม ตัวคือบ่เอากรรไกรมาตัดดูพี่
สิไปหมดท่องเลยบ่ให้อ้ายกินนะ
เอากินน้ำกันพี่
บ่ให้กินนะไปมันเลย
เออเออเอาคักแท้ๆไปแหละครับจักหน่อยมาครับทุกคน ไปเอาอันนั้นครับ ไปเอาเอ่อไปเอากรรไกรตัดขนมกิน ขนมบ่าวตอเอามาให้ตอนนี้อยู่บ้านครับ อยู่มุกดาหารเด้อครับ เด้อตอนนี้น้องไปเอานะครับ ไปเอากรรไกรตัดขนมมากินพู้นอยู่พู้นนั่งเล่นอยู่นอกบ้านครับ อากาศมันร้อนครับ เอาเอาขนมไปบ่ให้เรากินนำบ่รึจั่งใด
ไปแกะ
เอาไปแกะ ตอนเที่ยงสิกินข้าวกับหยัง
หึ
ตอนเที่ยงกินข้าวกับหยัง
บ่ฮู้
เอ้า ตัวบ่ทันอยากบ่มื้อเช้านี้กินข้าวกับหยัง
หึใจมุง
พาน้องมาเที่ยวทะเลบ้างครับบ่าว โอ้พี่ไปทะเลเนี่ยงบเยอะครับ ใช้งบเยอะมากครับ ต้องหางบก่อน อยากไปอยู่บ่ทะเล ได้ยินคำถามอยู่ ว่า
บ่ไป
บ่อยากไป มันเป็นหยังคือบ่อยากไป
บ่อยาก
มันเป็นหยัง มันไกลบ่รึจั่งใด บ่เคยไป บ่เคยเห็น
เห็นแต่ในโทรศัพท์
อืม ใช่ครับ น้องแต่งหน้าสวยมากครับวันนี้
ไม่สวยจ้ะ
บ่าวไทย บ่าวไทยคือสิมักน้องซีไลหลาย มื้อนี้แต่งหน้า
อืม
แม่นหยัง <chuckles> อันใด <chuckles> อันนี้ครับ คือ สวัสดีครับ คุณบ่าวอินดี้ เพื่อนกัน อ๋อ มื้อคืนนี่เพิ่นอาบน้ำเพิ่นสระผมมื้อคืนนี่ครับทุกคน เพราะว่าถูกกับแป้งครับ กับแป้งผู้บ่าวทาหน้า
เสื้อก็เต็มหมดแก้มดอนหมดหน้าดอนหมด
แก้มดอนเสื้อ เสื้อก็เต็มเบิดเลย
จ้ะ
อืม เป็นจั่งใดเล่นสงกรานต์คือบ้านโตบ่
ม่วน หึ
คือบ้านโตบ่รึมันต่างกัน
บ่คือ
บ้านเจ้าเฮ็ดจั่งใดเล่นน่ะ
ซื้อเบียร์แล้วก็ลงกินอยู่เสีย
โอ้ บ้านเจ้าต้องซื้อเบียร์ลงไปกินอยู่เซ
จ้ะ
ถ้าบ่ซื้อน่ะเขาบ่ให้นั่งกินบ่
แม่นเขาเจ้าบ่ให้นั่งเนาะ
อืม ฝากเคลี่มาให้หน่อย เพิ่นว่าฝาก <chuckles> สิไลอัดกล่องให้เคลี่ <chuckles> ฝากมาให้ผู้บ่าวแหน่ว่าซั้น มาเอิ้น เอิ้นเพิ่นกินขนมแหน่
มาเด้อกินขนมนำกัน
อืม สบายดีปีใหม่ให้เพิ่นนำ สบายดีปีใหม่ไทย สบายปีใหม่ลาวเนาะ ขอให้มีความสุขเด้อครับเด้อทุกคนเด้อ ปีใหม่เป็น อ่า เข้ามาเบิ่งกันตลอดขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนเลยครับ ทุกคนเลยขอบคุณหลายๆ ยิงกล้องเด้อหาเบิ่งดูสิเบิ่งหน้าคักๆในผ่านกล้องเป็นจั่งใด ให้ยิงบ่แม่นก้มหน้าลงไป อืม กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่ ร้อนอยู่บ่เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้บ่ร้อนเนาะมันหนาวแม่นบ่รึร้อนอยู่
ธรรมดา
เปิดแอร์ให้ก็บ่เอาครับ เพิ่นหนาวแอร์ครับทุกคน
บ่แม่น
ครับผมมาเลยครับ เล่นแถวไหนครับ เล่นอยู่มุกบ่ครับ สิไปเล่นนำ บอกพิกัดมาด้วยครับเด้อ อืม เป็นจั่งใด
เป็นไง
แซ่บบ่ อยู่บ้านโตก็มีขายคือกันแม่นบ่ อุบล อุ อ๋อ อุบลเหรอครับ อุบลอากาศเป็นไงพี่ อากาศร้อนไหมครับ อยู่บ้านโตก็มีขายคือกันเนาะ อันนี้เนาะ
บ่ บ่มือ
เว้าไป
เขาจะเฮ็ดทรงน้อยๆนะ
น้องอยู่ ห้าหก วันครับ เอามาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ครับผม อืม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แถวนี้ก็เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วพี่ มีคนถามว่าโตอยากสิเป็นสะใภ้ไทยบ่
อยากเป็นคันมีไผมา <laughs> เดี๋ยวไปกินน้ำเด้อ
เอา เอามาให้อ้ายกินนำแหน่เด้อ เอาแก้วมานำเด้อสิไล เอาน้ำแล้วเอาแก้วมานำ จอกนั่นแหละ อื้อหือ แก้วรึจอกว่าซั่น
ตลกเอ้ยติดตลกติดตลก
ฮะ ติดตลก แก้วรึจอกว่าซั่น นั่งลงเถอะแหม โจมแต่ส้งอยู่หั้นแหละ โอ้ย
หมดติ้งอ่ะ
เอา ทิ้งออก ใส่ผ้าถุงมาน้องหล้า อืม ใส่ผ้าถุงมาโลด ฮะ
ผ้าถุงไม่จักว่าผ้าถุง
หัวจ้างกระทิ้นนั่นแหละทิ้นหาแหละ
สิ้น อ่ะกระสิ้นจะได้ไหน
ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนอันนั้นครับ ไปเปลี่ยนส้งเด้อครับทุกคน เพราะว่า อ่า กระดุมเพิ่นเหี่ยเมื่อกี้นี่ ผู้สาวบ้านดงมีแต่คนสวยๆครับผม น้องเตียนมานะ น้องอยากจะมาอยู่ครับผม แต่งบประมาณไม่ถึงครับ ก็เลยไม่ได้พามาด้วยครับผม ต้องโอกาสหน้าครับ นี่แหละครับ คือบรรยากาศบ้าน ของมันคนเดินทางครับ นี่คือรถคู่ใจครับ ที่ไปลาวครับผม ไปลาวตลอด นู่นครับ เดี๋ยวก็ออกมาครับ ไปเปลี่ยน ใส่ซิ่นออกมาครับ
จะเอ
อืม นั่นจ่อยครับ น้องจ่อยคนสวย
ล้างมือกันเด้อ
เมืองมุกสมัยก่อนผมไปเลาะบ่อยครับ บ้านผมก็จะรกๆอย่างนี้แหละบ้านผมก็ประมาณนี้แหละ บ้านมันคนเดินทางอาชีพของผมก็คือซ่อมรถยนต์นะครับเผื่อเครื่องมือหลายมากเลยครับ ครับผมขอบคุณมากครับที่แวะเข้ามาดูครับผมออกมาแล้วครับคนสวยเอาฮุบเข้าไปจะออกมาทำไมยังบ่ทันแล้วครับใส่ผ้าถุงบ่ทันแล้วครับทุกคนมื้อนี้ว่าสิพาเพิ่นไปกินหมูกระทะครับว่าจะพาไปกินหมูกระทะร้องเพลงหวอดๆอยู่ในห้องไลฟ์สดเล่นครับไม่ได้ไปไหนก็เลยไลฟ์สดให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกครับตกปรอยๆอากาศเล่นสงกรานต์มื้อนี้คือสิหนาวอย่างคักแหละกำลังใส่ผ้าถุงออกมาอยู่ครับทุกคนค่าใช้จ่ายไปลาวอาทิตย์ประมาณไปครั้งหนึ่งก็ตีไว้เลยครับ หกเจ็ดพัน ครับผมว้าวย่างแบบสวยๆหมุนตัวแบบสวยๆดูให้คนสวยนั่นน่ะแต่งหน้าแต่งตาอยู่กรุงเทพก็ตกครับอ๋อกรุงเทพก็ตกเนาะพี่อากาศหนาวใช่ไหมคนนี้เขาจะชอบเต้นนิดนึงครับ
ชอบเต้นเหรอผมชอบติ้งผมชอบเต้นเหรอ
มาแล้วครับมาแล้วนั่งคุยกันเล่นกับน้องๆครับมื้อนี้เพราะว่าเราไม่ได้ไปใส่กันเลยตอนเที่ยงเรายังไม่รู้เลยจะกินเผลอกับข้าวเบิ่งน่ะผ้าถุงงามๆคนก็งามภาษาบรูก็เอิ้นอ้อครับน้องปุ้ยน้องทูไม่ชวนอ๋อชวนมาครับผมน้องปุ้ยติดธุระครับ
ปิดปิดใส่
อืมหืม
อ้าวคือมิสเตอร์จาน
อืมอืมอืมชวนมาครับน้องปุ้ยไม่มาก็เลยเอาพี่สาวมาแทนครับ
สวัสดีจ้า
น้องจ่อยมาแทน
น้ำใจที่สวย
สวย
น้องจ่อยคนสวย น้องสีไลคน สวย สวยคือกันนั่นแหละสายตานะ โหดร้ายหลายตัวก็ได้
สวยเกินใครโอ้มีไปเบิ่งไปเบิ่งกับไม่
จันทบุรีใกล้จะตก เวลาทุเรียนใกล้ออกบอกหน่อยนะพี่จะฝากซื้อครับผม จันทบุรี จะฝากซื้อไปให้น้องๆกินครับ คนละ
ลูกเอาคนละลูกเลย
เอ่อ คนละครึ่งลูก
คนละครึ่งลูกอ่ะ
อืม
ไม่เท่าไหร่ไม่ถูกใจ
ขอบคุณมากครับผม อยู่ใกล้ครับ
เจ็ดสิบ
อยู่ใกล้ด่านครับ บ้านผมอยู่ใกล้ด่านเลยครับ สิไลอยู่บ้านโตน่ะ ถ้าแม่นสงกรานต์นี่เพิ่นสิลงไปเล่นอยู่ในน้ำหยังเกาะ
น้ำเสีย
น้ำเซ เพิ่นสิเอาเครื่องเสียงลงไปเปิดแม่นบ่
แม่พยาภา
ของไผของมันบ่
แม่
และมีที่ประจำของเขาเจ้าบ่ คนอื่นไปเฮ็ดก็บ่ได้ ความหมายคือถ้าคนอื่นอยากไปตั้งก็บ่ได้
บ่บ่บ่
แต่ว่าตั้ง
บ่
ต้องชี้เลยไอ้ต้องชี้ชี้เงินแบบว่าลงลงดูอันหันนำนะแบบที่ดินคือเอาลงนะแบบเขาเจ้าเอาลงแบบเขาเจ้าให้ได้แบบครึ่งหนึ่งต้องชี้ให้วัดดิเป็นเฮาเฮาทุนเฮาวัดดิ
ที่ของเขาอยู่แล้ว อืม เข้าวัดนำ
แม่นอยู่นั่นไง
อืม แบบนั้นเนาะ
อืม
LINE ผมเหรอครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเปิด LINE ให้ดูเลยครับ ตอนนี้ ตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด LINE ให้ทุกคนดูนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ
เอาแล้วก็ลาดคือเก้ามา
ใช่ เธอจะเปิดเพลงบ่
บ่
ถ้าเธอเปิดมันจะดึมขึ้นเลยนะ
บ่
เดี๋ยวผมจะเอา LINE ให้นะครับ LINE ผมนะ LINE ผมผมไม่ได้เอาลง YouTube ไว้ครับ เดี๋ยวผมจะเอา LINE ให้ดู
อ้าวไม่ได้เป็นเพื่อนกันบ่
กับไผ
แต่อีหยัง
บ่ นี่นะครับทุกคนคือ LINE ของผมครับ
ให้พูดมันเป็นคำหยาบ
นี่คือครับ เอ่อ
เพื่อนเพศใด
อืม
เพื่อนเพศใดบ่แม่นเพื่อนอย่างใด
งาน
เพื่อนเพศใดอย่าเข้าใจผิดนะคะ
นี่ครับ นี่คือ LINE ผมนะครับทุกคน LINE ผมจะไม่ได้ชื่อมันคนเดินทางนะ
ขอโหหนักไม่ใช่สีหนัก
นี่คือ LINE ผมเลยครับ
ก็ว่าตัวหนักก็
อุ้ย ตกใจเวิร์ดเอาโทรศัพท์ออกเจอคนงาม ป๊าด ท่าสะบัดผม
เราก็ไปอยู่
ไม่เป็นไรครับ มีหลายอยู่ครับ มีหลาย
ไว้เลยเนาะ
หลายครับ
ไม่ได้
อืม ครับผม
ทำไม
จอย ตอนนี้จอยอายุเท่าใดแล้วน้องหล้าคนสวย
เก้าหก
ยี่สิบหก
เก้าหกปี
จอย ยี่สิบหก ปี จอยยังโสดอยู่บ่
ไว้โสดสนิท
จอยโสดสนิทเด้อครับ จอยน่ะ
ของโสด
ใช่ครับ สวยครับ ชุดสวยมาก
ชมจับไก่หรือบ่หรือว่าเห็นซื่อๆแล้วชมซื่อๆนะ
<laughs>
น้อยใจได้คำชมซื่อๆน่ะ
เออจอย จอยขับรถเป็นอยู่ สิไลสิไลขับรถจักรเป็นอยู่
มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
เป็น
แบบบิดร้อยเลย
จ้ะ ไกลร้อยเลย
มี มีคนบ้านอาดอนบอกอยู่ว่าเห็นโตอยู่เซโปนว่าซั้น
เพื่อ
อยากเป็นแฟน
ฮะ
<laughs> แฟนกันที่ไหน
บ่แม่น
แม่นบ่
เขา รู้จักกับอ้าย เขาเห็นโตไปเซโปนบ่อย
เออยังไปซื้อเครื่องเฮือนั่นนะเอ้ย
อืม ขับเป็นอยู่นะพี่ ศรีไลบอกขับรถมอไซค์เป็น ไปเซโปนบ่อยครับ
ไปไหนก็ไป
ชายแดนก็ไปเยอะ ไปกับผู้บ่าว
ว้า
ไปกับแม
ยบ่
่
บ่แม่นละนะ ว่าเองเด้อ
โอ๊ย
no no no
No No No ว่าซั้น เว้าเองว่าซั้น
ไปกับแม่
มันก็แล้วแต่นะพี่ แล้วแต่ว่าเราไป ไปเที่ยวแบบไหนครับ คือถ้าเราไปแบบวิถีชนบทชาวบ้านก็จะ จะใช้ตังค์เยอะหน่อยครับ เพราะว่าเรา เราต้องเอารถเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วมันต้องเดินทางไปเดินทางมาเยอะมากครับผม แต่ถ้าเราไปแค่ในตัวจังหวัดตัวเมืองเนี่ยก็ไม่เท่าไรครับ ก็มีแค่ค่ากินกับค่าที่พักแค่นั้นครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งไทยครับ ผาแดงนางไอ อยู่มุกดาหารครับผม
ผาแดงเออ
อืม
ทางหรือทางฟ้าแดงยังไงอ่ะ
หือ
บอนเขาอยู่นี่บอกซื้อ
อืม บ่
เอา
ชื่อคน ชื่อ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มา
เออเออเพิ่นผู้เพิ่นมินมาคือ
สวัสดีครับผม สวัสดีทุก ๆ คนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามาดูครับ พาน้อง ๆ นั่งเล่นกินขนม แล้วก็วางแผนกันว่าเราจะไปลุยกันไหนเย็นนี้
ยุยหมูกระทะ <laughs> มาเด้อมากินน้ำกันค่ะมีใครเยอะเด้งบ่เนาะหมูกระทะนี่เนาะ
จ่อยจะ อืม ๆ ๆ มีไผสิเลี้ยงหมูกระทะบ่น้อว่าซั้น เอ้า มีไผสิเลี้ยงหมูกระทะศิไลบ่น้อ เขาก็สิบอก ให้อ้ายเลี้ยง อ้ายพามาว่าสิว่า <chuckles> ครับผม มุกดาหารไหลวัน มุกดาหารไม่มีไหลนะพี่ มุกดาหารจะหมดแค่วันที่สิบห้าก็หมดแล้วครับ ไม่เหมือนแถวภาคกลางแถวไหน ทะเลนี่บ่อยากไปจักดีเลยบ่ บ่คิดที่อยากไปบ่รึจั่งใด ถามจากหัวใจ
ไปไป
อยากไป ถ้าไปถึงทางยันซีอันนั้น เขาเอิ้นว่าซีซีซีไล่เข้าไป
ถ้า ลา โอ้ย หมุนติ้วโลดกี้นี่ จ่อย สวัสดีปีใหม่แหน่น้องหล้า สบายดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่จ้า
สบายดีสงกรานต์เนาะ อืม
เออ
สงกรานต์ไทยลาว <laughs> อันนี้เด้อซะ สบายดีแหน่กว่า
สบายดีจ้า
สบายดีปีใหม่ อ๋อ แถวบ้านผมไม่ตกนะพี่ อากาศก็ถือว่าพออยู่พออะไรอยู่
มันจะคือ มันจะคือมันจะอากาศเย็นๆมันไม่ร้อนเท่าไหร่
จะครึ้มๆหน่อยครับ อืม ไม่ร้อนเท่าไหร่ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามานะครับผม
ร้อน มาอีก
หันหน้ามาเจอจอยแนส สวย เออ ใช่ครับ น้องจอยโสดสนิทนะครับ น้องจอยผมการันตีได้
โสด
ตอนเที่ยงจะกินข้าวเป็นยัง ยังนำกัน
บ่ยาก
อาหารที่เลอเดี๋ยวอย่างเดี๋ยวอะ
ผมบ่ยากนะ
อาหารเลอแต่เรากินมาเช้านี้น่ะนี่ใส่มุ้งดิ
ไม่อยาก สายตานะครับ สายตาโหดร้ายมาก
สายตาพิฆาต
อืม สายตาพิฆาต
แต่ ใจดีนะ
อืม เชื่ออยู่ดอก
น่าร้ายแต่ใจดีเนาะ
เอ้า มาสร้างว่าแท้
เอ้าก็จริง ใช้คำนี้ว่า
แต่ละพื้นที่อากาศเป็นยังไงครับผมแต่ละพื้นที่อากาศร้อนอากาศหนาวไหมพี่
ทำไมน้องชมพู่ไทยพูดจา บางคนก็จะแบบ
เออ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ แต่จอยนี่โสดนะครับ อันนี้ผมการันตีได้นะคนเนี้ย ของแท้
เขาทักแต่คนสวยเขาบอกสวย
ขับรถดีๆเด้อครับ ผมเป็นห่วงคุณหมออยู่โรงพยาบาล จังหวัดสกลนคร ครับผมขอบคุณมากครับ ผมเดินทางก็ระมัดระวังอยู่ครับ ฝนรินแล้วเหรอพี่ แถวผมยังไม่นะครับ ผมยังไม่ตกเลยครับ ผาแดงนางไอเราเป็นคุณหมออยู่โรงพยาบาล อืม
จะกินก็คือ
อะ อยากไปสิ
อยากกินเป๊ปซี่
ใช่
อยากกินเป๊ปซี่กัน บอก เอฟ ซี ตัวเลี้ยงติ อ้ายสิเอาน้ำโค้กให้กินดอก น้ำล้างครกนะ <laughs>
ไม่ไหว อยากกินเป๊ปซี่อ่ะ
น้องปุ้ยน่ะ ชวนเนาะ เราชวนปุ้ยอยู่เนาะ
แม่นแม่น
บางคนเพิ่นสิบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือบ่ชวนปุ้ยมานำ
สวนสวนอยู่แต่ปุ้ยคาเวียก
เราน่ะชวนน้อง แต่ปุ้ยน่ะคาเวียกเด้อครับเด้อทุกคนเด้อ เราชวนหลายคนแหละครับมาน่ะ แต่ว่าน้องน้องก็บ่ค่อยว่าง
ส่วนส่วนที่คำแน่
สีคำอ้ายก็ชวนเนาะ ชวนเบิดทุกคนนั่นแหละครับ แต่ว่า
สวนแต่พระเจ้าคาเวียกคางาน
น้องน้องก็ คาเวียกคางาน บางคนก็จูดไร่ไถสวนพรวนดิน
แม่ แม่บางคนก็
แบกฟืนตีลังกาลงห้วย
ปลูกมัน
มันมีหลายอย่าง
เบาหนักไปนี่เบาหนัก
ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วเนาะว่ะ
ป้า
มื้อแลงนี่ ไปกิน ไปกินหมูกระทะนี่สิมีคนเลี้ยงอยู่บ่มื้อแลงนี่ โตบ่สิเลี้ยงเรามื้อแลง
คิดก่อน คิดก่อน <laughs>
กินหมูกระทะบ่มีคนเลี้ยงเดะมื้อแลงนี่ อ้าว นั่งคิด ไผสิเลี้ยงน้องบ่ เบิ่งสายตา แฮ่งใส่อั่นหยังเกาะ
มองกัน
เขาเอิ้นหยังว่าแฮ่งใส่หยังเกาะ ใส่มาสคาราไปแฮ่ง จิกไปแฮ่งอันนั้น
อายไลเนอร์มัคคาร่า
บ่ได้สิใช้ได้เด้อ
ฮะ อันใดเกาะ เบิ่ง อะ จิกเบิ่งดู เอาสายตาแบบจิกโทรศัพท์เบิ่งดูหั้น
จิกจิก
เฮ็ดจัง
อืม
มันมัน
อืม ยิ้มหวานหวานยิ้มแนวใดเกาะ ยิ้มแบบปากเจื้อเจื้อเดะ
โอ้ย
<chuckles> ยิ้มปากเจื้อก็เป็น เอ่อ น้องหม่อนจะมาหลัง หลัง เอ่อ หลังสงกรานต์ครับพี่ พี่บ่าวอินดี้ครับ เป็นไงครับ สาวลาวมา เป็นจั่งใดสาวลาวมาเที่ยวไทยอะ ถาม บอกความรู้สึกดูเป็นจั่งใด
ตื่นเต้นเนาะไม่ล่ะตื่นเต้น
เอ้าก็เว้าแหน่ตั่วเฮ้ย ขนมเต็มปากอยู่
มันดูน่า
กินก็
กิน
หยาบ
จังว่า
ก่อนจั่งเว้าว่าซั้น
คายเนาะ เอาขนมติดปะ
เราสิพ่นใส่ปาก พ่นใส่หน้าโตใดเลาวะ
พุงเดี๋ยวพุ่งคำซ้ำ
ไทยน่าอยู่ไหม
ฮะ
เพิ่นถามว่าไทยน่าอยู่บ่
นั่งก็
เมืองไทยนี่เป็นตาอยู่บ่
เออเป็นตัวนี้
กินได้อยู่ม่วนมีความสุข
ก็อยู่เลยติแหละ
มันสงบ
อยู่เลยติ
<laughs> อยู่เลยบ่เมื่อย
อืม อยู่เลยว่าซั้น ขอตัวไปดูคน ครับพี่ ขอบคุณครับผมที่แวะเข้ามานะ พี่ผาแดงนางไอ่ อันนี้ก็แซ่บ ขนมก็แซ่บ
กล้วยทอด
กล้วยทอดก็แซ่บ
ขนม
เกิด
ไอเอิ้นขนมอยู่ไหม
อืม ขนมกล้วยทอด
แต่เฮาเอิ้นว่ากล้วยซาบแต่เฮาเอิ้นว่ากล้วยซาบบ้าน
ครับผม ใช่แล้วครับ สวย สวยครับ สวย อย่าถามผมนะครับว่าโสดหรือไม่โสด
ถามเจ้าตัวเขา
ถ้าเกิด อ่า ทุเรียน เริ่มออกขายแล้วบอกด้วยนะพี่นะ ผมจะสั่งมากินครับ กินอยู่บ่ทุเรียน
กินได้เมานี่นะ
กิน กินนั่นก็
ทุเรียน
กินเอ้ยกินเอ
กินเอ้ย กิน กิน้เอ้ย
ย
หมายถึงว่ากินแล้วแม่นบ่ กินแม่นบ่ กินเอ้ยนี่
กินเนาะ
อืม กินดอ เดี๋ยวเราสิถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเด้อครับเด้อ ตอนนี้เราสิ เอ่อ ครบ สามสิบ นาทีเราก็สิลงจากไลฟ์สดแล้วสิถ่ายคลิปน้องศิไลคนสวยให้เบิ่งแบบเต็มๆครับ จัก ยี่สิบห้า นาทีครับ สิให้เพิ่นจิกหูจิกตาใส่กล้องจนกล้องแตกพู้น คนงามทะลุจอ พู้นครับ นั่นน่ะกำลังกินน้ำกินในอยู่ครับ
เนี่ย
ฝากอำเภอ เลี้ยงอย่างดีเลย อ๋อ เบิ่งครับ
น่าเอ็นมาก
แอนนั่นแหละสวยแล้ว
เอ็นเกิน
แอนโลด เจ๊แอนมึงดูหั่นคือเมื่อกี้นี่ อื้อ อย่างสวยเลย สิ สิพาไปให้ผู้บ่าวบายแก้มมื้อแลงนี่ บ่แม่นเฮ้ยบ่แม่นลืมเราเว้าผิด ผู้บ่าว
ใบแก้มบ่ไทย
อืม ผู้บ่าว เอ้ย เขาเอิ้นไปบายแก้มผู้บ่าวไทย
จะไปบายแก้มผู้บ่าว สาวลาวจะบายแก้มบ่าวไทย
เดี๋ยวเราสิไปแล้วเด้อครับ สามสิบ นาทีแล้วเราสิถ่าย ถ่ายคลิปน้องก่อนนะครับเด้อ ไปก่อนคนสวย
บายบา
บ๊ายบาย
ยวันหน้าเจอกันใหม่นะคะพี่พี
ไปก่อนน้องจอย บ๊ายบาย
ค่ะ
่
ไปแล้ว
โอ้
มานั่งก่อนคนสวย
เกิน
บ่มานั่งให้อ้ายถ่ายรูป ยึกคราวเดียวแล้ว